สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันในชุดตารางนะครับ ชุดตัวเลขที่เลือกมาให้จับเองนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่าชุดตัวเลขที่เราคัดมานะครับ จะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ ชุดตารางนะครับของงวดที่แล้วนะครับ หลุดนะครับ สถิติก็หลุดนะ2งวดนะครับ2งวด หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเข้ามา4งวดนะครับ4งวดติด เข้ามา4งวดแล้วก็มาหลุดนะครับ2งวดติดเหมือนกันนะครับ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ก็ มาไม่ครบนะครับ เลือกมาไม่ครบ ไม่ตรงนะครับ แล้วก็ของงวดวันที่ 1 กันยา กับผลรางวัลที่ออก 5 0 6 3 5 6 แล้วก็2ตัวล่าง 3 1 นะครับ ก็มาไม่ครบนะตามที่ผลรางวัลออกมานะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า จะเลือกมาให้ถูกให้ตรงหรือไม่นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีสูตรให้ดูนะครับ จะเป็นชุดตัวเลขที่ คัดมานะครับ เลือกมาจากภาพรวมของสูตรทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขบนเลขล่างนะครับ ก็ไม่ได้แยกบนแยกล่างนะครับ คัดมา 6 ตัวนะครับ ชุดตาราง ท่านก็ลองชอบคู่ไหนตัวไหนก็ลองไปจับคู่ดูนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ตัวเลขที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ตัวแรกก็มองว่า เลข 5 นะครับ เลข 5 ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับพวกนี้ เลขบน เลขล่างนะครับ เด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับ เลข 5 จากภาพรวมแล้วก็ถือว่าเด่นนะครับ ทั้งเลขบนเลขล่างนะครับ จะมาไม่มาเราก็รอลุ้นนะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็มองว่าเลข0นะครับ เลข0ถ้า พิจารณาจากภาพรวมของสูตรที่มีอยู่ก็จะเด่นอยู่ที่เลขบนมากกว่าเลขล่างนะครับเลข0คิดว่า ถ้ามาก็น่าจะมาบนนะครับเลข0จะมาไม่มานะครับจากภาพรวมแล้วก็ เด่นกว่าเลขล่างนะครับเลข0ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็ มองว่า เลข7นะครับ เลข7ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขบนเลขล่างนะครับ เด่นนะครับเด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลข7จะมาไม่มาเราก็รอลุ้นนะครับในงวดนี้ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ก็ มองว่า เลข2นะครับ เลข2ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับงวดนี้ก็เด่นอยู่ที่เลขบนนะครับมากกว่าเลขล่างนะครับ ส่วนเลขล่างก็ลองๆนะครับ ให้เด่นที่เลขบนมากกว่าเลขล่างนะครับเลข2ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็มองว่า เลข6นะครับ เลข6ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับวันนี้ ก็เด่นอยู่ที่ เลขล่างนะครับมากกว่าเลขบนนะครับ จากภาพรวมของสูตรแล้วเด่นที่ เลขล่างนะครับมากกว่าเลขบนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่จะเลือกมานะครับในชุดตารางก็จะมีอยู่6ตัวนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ได้เลือกมาอาจจะไม่ตรง ตัวที่เลือกมาอาจจะไม่ตรงใจกับท่านผู้ชมบางท่านก็ลองพิจารณาเอานะครับเอาตามที่ชอบนะครับ บางทีผมอาจจะเลือกผิดก็ได้นะครับ ก็พิจารณาเอานะครับเอาตามที่ชอบ ตัวสุดท้ายนะครับที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็มองว่า เลข8นะครับ เลข8งวดนี้ในภาพรวมของสูตรนะครับ เด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลข8จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชม จากภาพรวมนี้ก็ถือว่าเด่นนะครับทั้งเลขบนเลขล่างนะครับ ส่วน ที่เหลือนะครับที่ ตัวหนึ่งที่ คัดออกนะครับที่มองว่าน่าสนใจนะครับ ก็จะมีเลข4นะครับเด่นอยู่ที่เลขบนนะครับแต่ พิจารณาแล้วมันก็เป็นลองตัวอื่นนะครับ แต่ว่าในชุดสรุปนะครับในชุดสรุปนี้เลข4มีนะครับเดี๋ยว ใครจะรอพิจารณาจากภาพรวมในชุดสรุปอีกทีหนึ่งก็ค่อยมาว่ากันนะครับ อันนี้เป็นชุดตารางนะครับที่ คัดมานะครับทั้งเลขบนเลขล่างนะครับ อยู่ในนี้ไม่ได้แยกบนแยกล่างให้นะครับแล้วก็ไม่ได้จับคู่ให้ก็ลองไปจับคู่ดูนะครับชอบตัวไหนก็ลองจับดู หรือใคร คิดว่า จะจับยังไงจับให้ถูกก็รอภาพรวมในชุดสรุปผมก็จะ จับในเน้นไปที่ชุดสรุปนะครับผิดถูกก็จะยึดตามที่สรุปนะครับสรุปเข้าก็ว่าเข้าสรุปผิดก็ว่าผิดนะครับ ส่วนชุดตารางนี้ก็ การตัดสินใจก็ของใครของมันลองไปจับดูนะครับ ถ้ามันมาในนี้โอกาสที่เราจะ ถูกมันก็มีนะครับก็ลองดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ